สาเหตุที่ทำให้สีลอกบวมแตกนะครับคุณผู้ชม หลักๆแล้วที่ผมเปิดชิ้นงานมา เกือบทุกเคสเลยทุกเคสเลยก็ว่าได้ไม่ใช่เกือบนะครับหนึ่งเลยนะครับเราจะเจอกับสีโป๊แดง สีโป๊ หนึ่ง เค ซึ่งไม่ได้ผสม hardener ก็คือตักแล้วโป๊เลยนะครับสีโป๊พวกนี้จริงๆแล้วมีหน้าที่แบบ เก็บรอยเก็บรอยแล้วก็ต้องขัดทิ้งให้หมดถ้าไม่หมดเนี่ยครับตัวเขาอ่ะจะแปรสภาพกลายเป็นแป้งกลายเป็นแป้งแล้วก็ทำให้ชั้นสีเนี่ยมันหลุดออกตามชั้นของเขานะครับ นี่จะล่อนจะล่อนอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย ถึงถึงไม่โดนความร้อนก็ล่อนนะครับคุณผู้ชม นะครับมันจะแยกชั้นระหว่างตัวของเขาเองนะครับตัวเขากลายเป็นแป้งนะครับในส่วนนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นสีโป๊เหลืองหรือโป๊แดง สอง เค นะครับในส่วนนี้ก็ลอกล่อนเหมือนกันทำไมล่ะนะครับทำไมนะครับ สาเหตุหลักๆเลยมาจากการขัดน้ำ <coughs> นะครับมาจากการขัดน้ำอ่าสมมุตินะครับโป๊ทับบริเวณนี้ลงไปนะครับแล้วก็ขัดให้เรียบด้วยการขัดน้ำเนี่ยครับเวลาขัดน้ำเนี่ยเห็นไหมครับ ความชื้นเนี่ยมันสามารถที่จะซึมผ่านสีโป๊ลงมาได้นะครับความชื้นมันสามารถซึมผ่านสีโป๊ลงมาได้มันก็เลยเกิดการแยกชั้นระหว่าง ชั้นที่เป็นผิวผิวเหล็กหรือผิวสีนะครับกับชั้นสีโป๊ในขณะที่เราขัดน้ำนะครับถ้าเราไม่ ทิ้งให้ความชื้นมันระเหยออกดีๆนะครับเวลาเราพ่นสีทับลงไปเนี่ย ชั้นฟิล์มของสีเนี่ยมันมันจะไม่มีมันจะไม่มีรูพุนนะครับน้ำมันไม่สามารถระเหยออกมาได้นะครับน้ำมันก็เลยต้มเดือดคุกรุ่นอยู่ข้างในนี้ในที่สุดแล้วเวลาอากาศผ่านไปนะครับเวลาการเวลาผ่านไปเนี่ยพวกน้ำพวกนั้นนะครับมันก็จะดันขึ้นมาให้เป็นผุดผื่นอย่างเห็นไหมครับ เป็นผื่นเป็นตุ่มจากด้านในเพราะว่ามันไม่มีช่องระบายอากาศนั่นเองเพราะว่ามันโดนชั้น ชั้นสีรองพื้นชั้นเคลียร์ทับไว้นะครับอากาศมันไม่มีการถ่ายเทไอน้ำออกมา มันก็เลยดันตัวสีออกมานะครับสาเหตุหลักๆมาจากตรงนี้นี่เองนะครับหนึ่งเลยสีโป๊แดงนะครับสองเลยมาจากการขัดน้ำสีโป๊นะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้ครับผมเป็นเทคนิคความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่ช่างหนุ่มเอามาฝากนะครับอย่าลืมนะครับถ้าคลิปมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่างหนุ่มเยอะๆด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างหนุ่มได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ